เศร้าไห้แล้วเนาะเออเห็นหน้าอาวก็เศร้าไห้แล้วเนาะ
เห็นหน้าอาบอบบี้บาบอบบี้เนาะ
เอ้ยโตเยอะ
ไปไปซื้อเค้กกัน
โตแล้ว <laughs> ใหญ่ขนาดเลย
อาหาอาบาบอบบี้ปะ
เราบ่มีปัญหาติเนาะ Hi Hi Hi
อ่ะยิ้มเลยที่ลูกยิ้มเลยยิ้มเลย
อืม <laughs> เห็นแม่แล้วก็เศร้าไห้เนาะเอออืมโอ้ยหน้าบ่คือแม่ <laughs> มีหยังคือแม่นี่เอิ้มมีหูบ่คือแม่
ยิ้มไหมบอบบี้จะหยอกเราได้ไหม
<laughs> ก็เอาวะ จ้าเอิด
แวใช่ไหมแวใช่ป่ะบอบบี้ไหม
อ้าว อ่า
แว
เออมึงคอยเซยนี่ <laughs> ไปไปนอนเนาะอ่ะไปนอนตื่นบ่
อยู่นำบาบอบบี้
อืม
จะกด
Hello everyone. Here's my baby nephew. Hello Sunny. Hi Sunny. <laughs> โอ้ยตุยขึ้นละ Sunny นี่ You're so big. You don't weigh as much, but you don't weigh as much, but you are a big little fella. Hmm? <laughs> น่าคือเบิดไว้ Mm. So today is my birthday. It's October seventeenth. Right here in Laos, it's October seventeenth right now, but in America, in Chicago, it's still the sixteenth. Let's see what time it is right now. Maybe uh twenty-four minutes until until it's the seventeenth. Huh. Hmm. Hmm. อืมคือหอมเว้ยเจ้านี่อืมอืมน้องเจ้าบ่มาบ่ฮะ
ฮะ
ผู้แม่เจ้าอีไส
อ่าผู้สโบนะอ๋อผู้สโบเป็นเอื้อยเอื้อยคนละ
มันเอ่ยเจ้าวะอ๋อ
เออแม่นเฮามาเหียนอยู่นี่เด้
อ๋อแม่นผู้แม่เจ้าเด้
อันแม่แม่อยู่บ้าน
แม่อยู่บ้านเนาะเดี๋ยวนี้เจ้าพักอยู่บ้านไหน
อ่ามื้อนี้ค่อยหากันเหียนแล้วแล้วค่อยมาลิ้นน้ำเลย
อ๋ออืมฮึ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 โอ้ยหน้าบูดไปแล้วอืมอืมอืม <laughs>
นอนอันนั้นอยู่โฮมเทคกับโต
ตายผิวเราขาวกว่าข่อยอีกอืมข้อยสิเฮ็ดหน้าคือเจ้านี่อืม <laughs> Na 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 na. Little Batman right here. I'll call it, I'll be your Alfred. <laughs> You can be Batman, I'll be Alfred. <laughs> ໄประเบิงข่อยใช้ อืม <laughs>
อยู่น้ำหายหาอยู่น้ำหายนะ
อืม
อยู่น้ำหายว่ามี
อืม
โอเคโอเค
โอ้ยหนักโพดคนนี้หนักโพด
อาเจ็บจมูกวันมาไอ้หมูวันมาละ
โพด
อ่ายิ้มเลยติยิ้มเลยติ
ยิ้ม <laughs>
อ่า ยิ้มเลยติจะไปดีก็จะ
ตำตำตำ
ได้ได้มันนาเองนั่น
อืมอืม
ว้ายจะไปดีจะไปดีเฮ้ย
<laughs> Mm-hmm. Okay, say bye bye. Bye bye. <laughs> That's my baby nephew.
อาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย หรือมีการทำลายข้าวของอย่างกว้างขวาง แต่การชุมนุมเมื่อวานนี้เป็นการรวมตัวกันด้วยความสงบ ไม่ได้เข้าข่ายที่ต้องใช้กำลังสลายแต่อย่างใด
Hey! สบายดีสบายดีมิตา
สวัสดี
เมื่อยบ่
อ่า Happy Birthday
อ๋อขอบใจอ๋อ
ตาหลานเพิ่น
ไอ้ไพ่นี่เนาะเค้กเซ็ตมันนี่อ้อยอยู่ใกล้บ้านเฮาอีกละตัวนี้ห้านอยู่ใกล้บ้านเฮานี่เนาะ
แม่นแล้ว
ห้านนั่นน่ะอ๋อ
Happy Birthday
เป็นจังไดเมื่อยบ่
ปีละ How old are you?
โอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ
เท่าไหร่
เจ้าคือว่าจะคิดว่าหยัง
ฮะเท่าไหร่ป้าคำเอ้ย
อายุส่ำกัน
อ่า
ผู้
มาหาแม่บอก
ผู้ผัวเจ้านี่
จักปีแล้วเราวันนี้บ่เคยเห็นเราจักเทื่อเลยนี่ว้าย
มันก็ขาวอยู่
อ๋อสิเจอกัน
มันดำ
ว่าสบาย
ยังบ่ดำคะ
บ่ มือนี้มันขาว เออมื้อเช้านี่ก็มันดำ
อ่าเราเปลี่ยนสีตลอดนี่
เอ้าขาวเอ้ยก็
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยพระคำก็แสบตาลูกพี่ป่ะแสบตาลูกพี่เลยแล้วก็เนี่ย
ว่าคือกันเว้ยว่าคือกันอ่ะ
โอ้ย
ดีใจ
อุ้ยเค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าว
เอาไว้ตู้เย็นก่อนจ้ะ
เออเออคือสิแซ่บอยู่
เออแล้วว่าแซ่บก็เค้กนม
เจ้าเคยอุ้มเราติเนาะ
ซื่นจะเป็นซื่น
ก็เลยเอามะพร้าว
มันคือแบบเจ้าซื้อบ่
มันเกิดแปมกับมันนั้นพร้อมกันเลยว่ะ
อ่า
แปมมื้อวันจันทร์ก็เลยกินพร้อมกันเลย
แปม
เมาคีล่าจะนางกิน
ถ้ามัน
มาเห็นโรลีได้เนาะ
ขออยู่จี
ขี่ใจในเรื่องกันเด้อก็มันดีใจนะนะ
ตีใส่ลุงแน่
แล้วตดแหงใส่ข่อย
แม่เด้แม่ตาเด้
อ่าแล้วตดแหง
แม่ตาเด้
บ่ฮู้ว่าเราขี่บ่อะไรนี่ก็
ยิ้มแล้วมันยิ้มใส่ละ
อุ้ยเนี่ยมันคนไหนดูดีนะ
อ่าแล้วยิงใส่ข่อยแล้ว
ฮะ
อยู่ตรงเฮาได้เนี่ย
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
อาชีพเป็นเป็นลูกบุญธรรม
ปากกา
วันนี้เราบ่น่าอายแล้วคันเราอยากตดเราตดแล้ว
ไม่ใช่ว่าข้าหูแท้มึงแม่
เออซิมาแต่มันหลับ
เออบ่ให้แท้
เออเออ
มันมันจะเป็นรอบเปียเซีย
มันอยากสุกเลยเนี่ย
ไปกันที่ไปนอนนำนะ
ว่า ว่า เอ้ยมันยิ้มยืนเนี่ยว่าฮะ ว่าจื้อข่อยอยู่บ่ฮะ
ติดตาบ่
จื้อบ่
ติดตาบ่
บ่ จื้อป้าอยู่บ่ ฮะ
ตาจะเป็นคำหูแต่เบิ่งหนนะ
<laughs>
ฮะ
เบิ่งปากบ่ติ
จื้อป้าอยู่หวะบ่ จื้ออยู่
โอ้ยเยี่ยม
เมื่อกี้นี่ให้อยู่
มันยิ้มดิ
คือเราสิเข้าใจเนาะ
เมื่อกี้นี่ให้อยากกินนม
ว่า จื้ออยู่หวะ บ่จื้อได้เท้าอันนี้บ่จื้อเท้าอันนี้ค่ะ บ่จื้อ
มาส่องเมือง
ว่าคนเป็นไผ่วะ
เอ
เสื้อเป็นผู้ใด
ว่า
อจะเดิน อะไรพี่พระคำหนาวพี่
ทำเลย พี่พี่พี่ พี่พี่พี่
ฮะ แบงลุงลุงลุงบับบี้เด้ลุงบับบี้เด
ว้า พี่พี่
้
แนมปาตาแท้ว่ะ
พี่พี่ เออ พี่มาพี่คำ
ตาตี ตาตีตีขึ้นตาไว้
มันเนี่ยเบิ่ง
ได้พอมันเดินไปละ
บ่เคยเห็น
ไปกันมากินข้าวไปไปมาแล้ว
เบิ่งมันแนมมันจนแหงนคอ
เข้า
อยากแม่แม่ กินยาแดง คือผู้หญิงมันวะ
โอ้ยมีบ้าบ้า
อ๋อพี่สาวเลย
ตา
มันแม่เฮ็ดจะเสียเลยสาวเลยเอามากันใหญ่
โอ้ย
เดิน
สามโมงแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
กินเบียร์แดงกินเบียร์
โอ้ ย
เป็นเมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ไม่ได้
บ่ไหว
สี่เดือนหนึ่งก็อยากบินเลย
อ่ะบินบินบิน
บ่ได้ยอมป่ะ
หมอนยอม อ่ะบินอันนี้วันนี้หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
ตัวนึงเด้อ มันจะยังไง
อ่ะเรียนนั่นเลย เรียนเลย อ่ะโซ่อีกแล้วโซ่อีกแล้ว
มันบินก็ลงเขาทำมุดอยู่ว่าปืนมันเด้อ
เดี๋ยวบินครับตะปือมันได้ประกันเด้อโอ้ยตาตาตา
ได้คล่องแล้ว
รับรับรับ
อ๋อ
ตา
กันกัน
ระวังส่งบะหมี่เฮียเด้อตบมือไปตบมือมา
อ๋อ เราจะให้
มีเจ้าเค้กทำไง เออ
ให้ ให้ซันนี่เป่าให้เนาะ
เอ้
ให้เราเป่า
ยทำทำทำ
Happy birthday
Happy birthday to you.
ตามไปยืนข้าง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอามากำมาอยู่ ข้าง มากำมาอยู่ข้างพอมาแบบนั้นนี่ทายหูจะผ่าก่อนเออ
เอา เอามาเป่า
เอาไปแสบอีก
เออเย้
เออเอามาข้ามเข้า
แต่บ่เข้ามาวะ
Happy birthday
ถ่ายวิดีโอได้
เอาถ่ายกล้องเนี่ย
บอทายกล่อง
พอก่อน
มาฮะ
พอเพิ่น
ตัวมัน
อ่ะบอกบี้เอาอะไร
ฮะ
เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่าลองเป่าให้แน่
จะพอทิศเพิ่นแน่พอแกมเพิ่นแน่
เยอะเออ
อ้าวพอให้พ่อตัวซะ
เอาเลย
เซลฟี่ เซลฟี่นะ
จงไว้ให้ก็ได้
เน่เซล ฟี่
Make wish จะต้อง make wish make wish อ่า
ว่าจังไงว่าจังไงว่าจังไงอ่ะ
อธิษฐานเอาก่อน
ว่าจะไปบอกของเขาที่ให้เขาเป่าเองเขาที่มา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 ข้ามย้ำเขาเทียบข้ามย้ำเขาโอเคโอเค
Yeah.
มาข้ามเชียวพี่
โอเคเด้อเด้อ
มันมาได้เห็ดแกนจูกันอ่ะ